สวัสดีครับ เรามาปลูก ทุเรียนก้านยาวทรงหวดครับนี่ก็ลักษณะต้น เป็นอย่างนี้ครับทรงหวด นี่ก็เราเตรียมหลุมเรียบร้อยแล้ว ก็เรามาปลูกเลยครับ นี่ก็ขั้นตอนที่ จะปลูกต้องขุดหลุมด้วยยกโคกให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็เราเอามาใส่พันธุ์ที่เรา ชอบ นี่ก็เรามาแกะถุงครับ แกะถุงเพื่อดู ว่ารากคดไหม ถ้ารากคดเราต้องตัด แต่ไม่น่าคดเพราะว่าต้นนี้ไม่ข้ามปีครับ อ่าหลุดแล้วข้างล่าง นี่ประมาณนี้ครับ คง มีนิดเดียวเราต้อง ตัด ของคดนี่ก็ ก้นของ เราปลูก ให้ ใบ ไปทางทิศตะวันออกครับ ตั้งให้ได้ระดับ แนวตรงแนวยืนนี่ก็เราก็ ค่อยๆ เอาหน้าดินนะครับมันกลบ เอาดินกลบ จากนี้ก็เราดึง ก้นถุง ถุงไว้ ให้ออก กดนิดนึง เพื่อ ไม่ให้โยกเยก ให้แน่น หลังจากนี้ก็ เราต้องเอาหน้าดินอีกนิดนึง นี่ก็ เราพยายาม จะให้ ต้นทุเรียนทิวเสริมขาครับ นี่ก็เราเอา เมล็ดพันธุ์ อันนี้งอกแล้วครับ มาใส่ ใส่เมล็ด เพื่อเสริมขา แล้วแต่เราจะใช้ครับกี่ กี่ต้นครับ หนึ่งสอง สามต้นครับ ก้านยาวทรงหวดครับ เราเสริมขาเพื่อให้ทนทาน เอาเมล็ดของ ต้นพื้นเมือง หลังจากนี้ก็เราต้องเอาหญ้ามาปิดเพื่อให้ดินชุ่มชื้นครับ ก็ระยะนี้ก็เราโผล่ไว้ประมาณนิ้วกว่าๆครับ เพราะ รากจะได้ มีอากาศเข้าไปข้างในครับ จะเรียกว่า ครับนี่ก็เราเอาหญ้าต้องกลบ หน้าดิน ปิดเพื่อ เวลาถูกแดดแล้วที่ดินก็ แห้ง เติมขาสามเม็ด แอนสี่เม็ดเลยครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต้นก้านยาว ทรงขวดครับ เนื้ออร่อยครับ ร้อย แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย เราต้องรดน้ำเพื่อจะได้หล่อเลี้ยง ลำต้น นี่ก็เราใช้น้ำ จุลินทรีย์ครับ เป็นน้ำหมัก อี เอ็ม จุลินทรีย์ครับ เรามาลดเลยครับ เพื่อจะได้ย่อยสลาย เป็นจุลินทรีย์ หญ้าจะได้ย่อยสลายเร็ว ใช้จุลินทรีย์ครับ โอเค